มาเสริมรายได้ด้วยกองทุน เก็บเงินยังไงให้รวย กองทุนช่วยได้ค่ะ แต่ว่ามันช่วยยังไงนั้น วันนี้เรามาเริ่มต้นทำความรู้จักไปพร้อมกันค่ะ กลับมาเจอแอลอีกครั้งค่ะใน aomMONEY Class คลาสเรียนที่จะสอนทุกเรื่องการเงินในชีวิตประจำวันของคุณ และก็เป็นคลาสที่แอลจะตั้งใจเรียนไปพร้อมกับทุกคนอีกด้วย ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนมี trick หรือเทคนิคดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้เลยนะคะแอลและเพื่อนๆอีกหลายๆคนเองก็อยากจะเรียนรู้ไปด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากจะได้รับความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมที่เสิร์ฟถึงเตียง อย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะคะ เคยได้ยินกันใช่ไหมคะว่ากองทุนเนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆคนมักจะแนะนำให้เริ่มลงทุนก่อนเป็นอย่างแรก ทั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนรวม กองทุนลดหย่อนภาษี เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ สงสัยกันหรือเปล่าคะว่าแล้วจริงๆเนี่ยกองทุนมันช่วยเสริมรายได้ได้จริงไหม ยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะอ่ะเรามารู้จักกองทุนกันแบบสั้นๆก่อนเนอะ ก็คือเป็นการระดมเงินจากคนจำนวนมากเลยเอามากองรวมกัน แล้วก็นำไปจดทะเบียนให้เป็นนิติบุคคลขึ้นมา หลังจากนั้นเขาก็จะหาคนที่เป็นมืออาชีพเลย ในการจัดการกองทุนตรงนี้ในการลงทุนตรงนี้ เข้ามาดูแลเพื่อนำเงินในกองทุนทั้งหมดไปกระจาย ลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆค่ะ เขาก็จะดูแลให้ผลประโยชน์งอกเงยเกิดกำไรนู่นนี่ เสร็จปุ๊บก็จะเอากำไรเอาเงินที่ได้กลับมาตัวนี้มาเฉลี่ยคืนให้กับผู้ลงทุนรายย่อยทุกๆคนตามสัดส่วนที่เราได้ลงทุนไว้นั่นเอง ทีนี้เรามารู้จักประเภทกองทุนต่างๆกันค่ะ มีทั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนรวม กองทุน เอส เอส เอฟ กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ แต่ละอย่างเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน กองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ ก็คือกองทุนที่นายจ้างและลูกจ้างร่วมกันจัดตั้งขึ้นมา เพื่อเก็บเป็นเงินออมให้กับลูกจ้างมีเงินหลังเกษียณนั่นเอง เป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งที่นายจ้างให้กับลูกจ้างด้วยนะ ต่อมาข้อที่สองของเราก็คือกองทุนรวมค่ะ กองทุนรวมตัวนี้ก็คือสำหรับผู้ลงทุนรายย่อยที่อยากจะนำเงินมาลงทุนในตลาดเงินกองทุนรวม ซึ่งตัวนี้จะเป็นเครื่องมือในการลงทุนอย่างหนึ่งที่มีประสิทธิภาพเลยนะ เพราะว่าจะมีผู้จัดการกองทุนให้อย่างเป็นระบบ ให้การลงทุนนี้ได้รับผลตอบแทนที่ดีที่สุดด้วย โดยอยู่ภายใต้กรอบความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนส่วนใหญ่ยอมรับได้ต่อมาข้อที่สามค่ะ กองทุน เอส เอส เอฟ หรือว่า Super Saving Fund ตัวนี้มันเป็นกองทุนรวมที่ส่งเสริมการออมในระยะยาว พิเศษกว่ากองทุนอื่นๆทั่วไปนิดนึงตรงที่ว่ารัฐบาลอนุญาตให้นำเงินที่ซื้อกองทุน เอส เอส เอฟ มาหักลดหย่อนภาษีได้ด้วย โดยตัวนี้ค่ะก็จะเป็นการหักลดหย่อนภาษีเงินได้ของบุคคลธรรมดา หักลดหย่อนกันแบบปีต่อปี ซื้อปีไหนก็ลดหย่อนกันปีนั้นค่ะต่อมาตัวที่สี่กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่า Retirement Mutual Fund ตัวนี้เป็นกองทุนประเภทที่ส่งเสริมการออมเงินในระยะยาว ค่อนข้างคล้ายกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ แล้วก็กองทุนบำเหน็จบำนาญของข้าราชการเหมือนกัน ตัวนี้เขาก็ไว้เป็นเงินใช้ยามเกษียณค่ะ ต่อมาเราไปดูกันดีกว่าว่ากองทุนนี้มีข้อดีกันยังไงบ้าง โหข้อแรกเนี้ยแบบ ชัวร์มากเลยถือว่าเป็นข้อดีหลักของกองทุนเลย เพราะว่าข้อนี้คือกองทุนมีผู้ดูแลมืออาชีพที่คอยดูแลอยู่ค่ะแหมคือคนเหล่านี้เขาว่าเป็นผู้จัดการกองทุนที่แต่ละบลจ.ก็จะไปสรรหามา เขาจะเป็นจอมยุทธมือดีเลยที่จะทำให้คนมั่นใจได้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยจะถูกนำไปลงทุนให้งอกเงยพอทุกคนลองคิดดูนะ ถ้าสมมติว่าเราลงทุนเองใช่ไหมแล้วถ้าเราทำงานประจำมีนู่นมีนี่มีนั่นโอ้ชีวิตยุ่งมาก แทบจะไม่มีเวลาเลยเต็มที่อาจจะมานั่งศึกษาดูแลได้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ เราอ่ะจะต่างจากคนกลุ่มนี้ค่ะ ที่เป็นผู้ดูแลกองทุนที่เขาอ่ะเรียนจบมาส่วนมากนะ เรียนจบมาด้านนี้โดยเฉพาะเลย แล้วก็ทำงานทำงานทั้งชีวิตอยู่กับเรื่องพวกนี้เลย เรียกว่าระดับฝีมือโอ้โห อาจจะต่างกัน คนละโยชน์เลยเนาะข้อที่สองค่ะ เจ้ากองทุนรวมทำให้รายย่อยอย่างพวกเราเนี้ยสามารถเข้าถึงการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆได้มากขึ้น มากขึ้นยังไง เอางี้ สมมุติว่าแอลอะอยากจะซื้อหุ้นของ Facebook ซึ่งหุ้นตัวนี้อยู่ในตลาดหุ้นของอเมริกา แอลก็ต้องหาวิธีที่จะไปเปิดพอร์ตการลงทุนที่อยู่ในอเมริกา ซึ่งขั้นต่ำก็ไม่ใช่น้อยเลยค่ะ นอกจากนี้เราก็ถือเงินบาทอยู่ แต่เขาต้องการเงินดอลลาร์ เราก็ต้องไปหาแลกเงินดอลลาร์อีก ซึ่งตรงนี้เรียกว่ายุ่งยากไปหมด ดีที่ในไทยค่ะ มีบางบลจ.ที่ก็นำเงินในกองทุนอะไปลงทุนในกองทุนต่างประเทศให้อีกทีนึงได้ด้วยแบบขั้นต่ำถูกๆเลย แล้วก็ดูแลเรื่องค่าเงินให้เราอีกด้วยนะ โห อันนี้ยังไม่รวมไปถึงการที่เขายังสามารถช่วยเราไปลงทุนในสินทรัพย์บางอย่างได้เพิ่มเติมอีกด้วยนะ เช่นทองคำน้ำมันและอื่นๆอีก ข้อดีข้อที่สามค่ะ นั่นก็คือสิทธิประโยชน์ทางภาษี บางคนเคยได้ยินมาใช่ไหมคะว่า เอส เอฟ เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ อ่ากองทุนเหล่านี้เป็นกองทุนที่สามารถให้คุณนำไปลดหย่อนภาษีเงินได้ได้ด้วย และนอกจากเราจะได้ลดหย่อนแล้ว เงินตัวนี้ก็ยังถูกนำไปลงทุนให้งอกเงยด้วยนะ แต่ว่ามันก็มีข้อแม้ของมันเหมือนกันตรงที่พอเราลงทุนไปแล้วต้องห้ามนำเงินออกมาใช้ก่อนค่ะ ตามระยะเวลาที่กำหนด อย่าง เอส เอฟ เอฟ คือ สิบ ปี อาร์ เอ็ม เอฟ ก็คือ ห้าสิบห้า ปีโหจริงๆ นอกจากนี้กองทุนยังมีประโยชน์อื่นๆ อีกมากมายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแอลจะขอละไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าค่ะว่าเราจะซื้อกองทุนพวกนี้ได้จากที่ไหนกันบ้าง ซึ่งแอลจะสรุปง่ายๆเป็น สาม ประเภทด้วยกันค่ะ หนึ่ง ผ่านธนาคาร สอง ผ่านบลจ.โดยตรง และ สาม คือผ่านโบรกเกอร์ ข้อที่หนึ่งที่ซื้อผ่านธนาคารนะคะ ตัวนี้คือซื้อผ่านธนาคารในเครือของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน นั่นแปลว่าหากเราต้องการซื้อกองทุนของธนาคารไหน ก็สามารถเดินไปที่ธนาคารนั้นๆ เพื่อเปิดบัญชีซื้อได้เลยค่ะ ข้อที่สองที่เป็นการซื้อผ่านบริษัทบลจ.โดยตรง อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่บลจ.นั้นๆเป็น non-bank หรือว่าเป็นบริษัทจัดการกองทุนโดยเฉพาะเลยที่ไม่ได้อยู่ในเครือของธนาคารใดๆ ตัวนี้เราสามารถติดต่อซื้อได้โดยตรงเลย โดยเราอาจจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาค่ะ ไปตรวจสอบข้อมูลก่อนนะว่าหากเราจะลงในกองทุนไหน หรือเราจะเปิดบัญชีซื้อขาย จะมีขั้นตอนอะไรบ้าง ในนั้นก็จะระบุหมดเลยค่ะ รวมไปถึงเอกสารที่เราต้องเตรียมเพื่อที่จะซื้อโดยตรงผ่านบริษัทนั้นๆได้เลย และข้อที่สามค่ะ การซื้อผ่านโบรกเกอร์ อันนี้ก็แน่นอนว่าเป็นการซื้อผ่านนายหน้าหรือตัวแทนจำหน่าย สำหรับโบรกเกอร์นั้นก็จะมีการรวมหลายๆกองทุนเลยทั้งหมดมาไว้ในที่เดียว และมักจะเป็นการซื้อขายกันผ่านแอปพลิเคชัน โอ้และเราสามารถซื้อกองทุนได้เกือบทุกจะแบบครบทุกบลจ.ในประเทศไทยแล้วด้วยนะคะ รู้ข้อดีกันไปแล้ว รู้แหล่งซื้อกันไปแล้ว ทุกคนอย่าลืมเรื่องความเสี่ยงกันนะคะ ความเสี่ยงของกองทุนนี้หลักๆเลยก็คือจะเป็นการผิดนัดชำระหนี้ของบริษัทที่อยู่ในกองทุนค่ะ สรุปง่ายๆเลยก็คือถ้าสมมติกองทุนประกอบไปด้วยธุรกิจที่ไม่มั่นคง จะมีผลทำให้ขาดทุนได้ ทีนี้เขาผิดนัดชำระปุ๊บก็จะไม่ได้รับเงินกลับมานั่นเอง ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วกองทุนเหมาะกับใครบ้าง โอ้ตอบได้เลยค่ะว่าเหมาะกับทุกคนที่มีรายได้หรือเงินเก็บอยู่ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องถามตัวเองก่อนด้วยนะคะว่าเราต้องการอะไรจากการลงทุนตรงนี้ และเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน ที่สำคัญเลยก็คือค่ะ ถึงแม้เราจะมีมืออาชีพที่คอยดูแลกองทุนต่างๆให้อยู่ แต่เราก็ควรที่จะมีความรู้ความเข้าใจในลักษณะของสินทรัพย์ที่เราเลือกที่จะไปลงทุนด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของธนาคาร หรือไปพูดคุยถามกับพนักงานของธนาคารต่างๆได้เลย ตามที่เพื่อนๆสนใจ แล้วก็แล้วก็ในคลิปต่อๆไปแอลจะมาแนะนำเรื่องศัพท์ของกองทุนต่อค่ะ และพาทุกคนไปค่อยๆทำความรู้จักกองทุนต่างๆด้วยต่อไปนะ รอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้าค่ะ